เอาไปอยู่ในคลิปได้ไหมพี่ จะถ่ายไหม
ถ่ายก็ได้ถ่ายอาจจะเป็นภาพสุดท้ายของผมในการเดินทางครั้งนี้ ขอให้เป็นอุทาหรณ์ให้เหล่าน้องๆที่อยากจะไปต่างประเทศ ให้รอบคอบระมัดระวังอย่าเป็นเหมือนชายคนนี้
ไม่ไปถึงเราเขาไม่ให้เข้าด้วยเหรอ
ก็มี
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าโดนส่งกลับเราก็ต้องเหมือนกับก็ต้องจ่ายค่าเปลี่ยนแปลงไฟเราก็บินกลับในไฟหน้า
แล้วผมอะ
ฮะเมื่อไหร่ก็เที่ยวไป ความสุขไม่ใช่ของเราคนเดียวแต่ความทุกข์ของกูคนเดียว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มาเลเซีย จะบอกว่ามาต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต ตอนนี้ เราต้องมาลุ้นกันว่า
ยังครับ
บก.ซันจะเข้าประเทศได้ไหม เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเข้าตม.มาเลเซียแล้ว แอบดูบอสกันบอสอยู่ล็อกข้างๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคุณแม่คอยประกบยังไม่เคยเห็นบอสแต่ว่าประกบกับคุณแม่ขนาดนี้ ท่าทางประหม่ากระวนกระวายตื่นเต้นตกใจฝันร้ายอะไรเขาไม่รู้คุณเดอะดวงมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ไม่ต่างจากกระเป๋าตังค์หายที่ญี่ปุ่นครับ
ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่สะอาดพี่สะอาดคะคิดว่าบอสจะได้ออกมาไหม
ไป
เพราะว่าเมื่อกี้จากตม.ที่เขาถามก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายถามแค่ว่าแบบ how many days อะไรอย่างเงี้ย
ของเราไม่ถามอะไรเลยแล้วก็ไม่ดูอะไร
แล้วก็
ปั๊มปั๊มแล้วแบบก็งงๆแล้วก็เขียนออกมา
คิด
คือฉันต่อแถวเราก็สบายไปแล้ว
ว่าบอสยังไงก็น่าจะได้ออก
แต่มันเริ่มช้าแปลกๆว่ะ
เพราะว่าหรือว่าแถวของพี่หาย
ผมแค่ทดลองดูเฉยๆว่าเหมือนกับว่าโลกเรา
ความเข้มงวดใช่ไหม
อะไรตั้งหนาไม่มี
ทำปากดีหน้าเนี่ยหน้าเพิ่งจะมาเป็นสีเนี้ยตอนที่อยู่บนเครื่องตอนที่กว่าจะออกมาได้นี่หน้าเป็นสีแบบว่าสีซีดมากๆอ่ะ
อย่าไปเชื่อหมวยเล็กหมวยเล็กกลัวเครื่องบิน
ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็เจอผู้นำทางของเราแล้วนะคะนั่นก็คือพี่แทนนะคะเป็นเพื่อนของพี่สนนั่นเองนะคะ
หน้าเรานี่
แล้วหน้าตอนเมื่อกี้ตอนขึ้นเครื่อง เอาหน้าจริงๆเอาหน้าจริงๆเอาหน้าจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีอะไรต้องกลัวผมเคยกลัวอะไรที่ไหน
นี่แหละหน้าแบบนี้แหละหน้าแบบนี้เดี๋ยวเราจะไป กินติ้ง
อย่างรอพี่สนก่อน
เอาเหรอ
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปเก็บของหรือว่าเราไปกินข้าวเลย
ได้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ต่อไปจะไปไหน
สบายแล้ว
ดูเหงื่อดิแตก
ร้อน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ดูกับข้าวซะก่อนมีทุกอย่างนะคะ ที่เป็นเมนูแบบ recommend แต่ว่าเรามาช้าเกินไปนะคะ จะมีโรตีทิชชู่ใช่ไหมที่แบบว่าต้องยืนแบบต้องยืนเพื่อแบบกินอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านนี้เนี่ยมีเมนูแบบมากมายหลากหลายแบบอยากชิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อน
ใหญ่มาก ต้องยืนเทียบกับมัน กุ้งก่อนดูกุ้งก่อน
อันนี้เมนูแรกก็จะเป็นกุ้ง ทอดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ข้าวเขาเนี่ยจะมีสองประเภทอย่างที่พี่สารเพิ่งตักไปเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่า
ใจเย็นดิจ้า
อ้าวเหรอ
ข้าวสีเหลือง
ตักได้เลย แซวเฉย
ซึ่งน่าจะเป็นแบบข้าวที่แบบปรุงรสนะคะแล้วก็ข้าวขาวก็จะเป็นข้าวแบบเหมือนข้าวสวยบ้านเรานี่แหละนี่มีอันนี้ด้วยเขาบอกว่ามันก็จะแบบไม่ได้กรอบหรือว่าไม่ได้อะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็น่าจะทานกับพวกเครื่องเคียงอะไรเงี้ยน้ำมะพร้าวค่ะของพวกหนูเนี่ยสั่งน้ำมะพร้าวมาอยากลองชิมว่าน้ำมะพร้าวที่นี่เนี่ยรสชาติยังไงมันจะมีความต่างจากของไทยนิดนึง
จริงเหรอแต่เมื่อกี้ถามพี่เขาบอกมาจากไทยนะ
ใช่ใช่อ่ะเหรอ นี่อย่างของพี่นัทนะคะสั่งมาอันนี้เป็น tea layer ก็อารมณ์น่าจะเป็นชาอะไร นี่
อร่อยอร่อย
ชาชักชาชักแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่ง
มีของแปลกมา
ไอซ์กาจังชิมได้ปะ
เอาเลย
ชิมนะ
เราช่างสงสารตากล้องของเราเหลือเกินที่ไม่สามารถกินกุ้งในทริปนี้ได้
กุ้งแบบว่าตัวใหญ่มาก
เทพกุ้ง
นอกจากกุ้งที่แบบตัวใหญ่แล้วเนี่ยปลาทอดที่นี่คือเขาเป็นแบบปลาทอดจริงๆแบบปลากระพงหรือปลาอะไรประมาณนี้แหละหนูไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่ว่าเนื้อมันชิ้นใหญ่มากแล้วก็ข้าวเขาเนี่ย จะบอกว่าข้าวอันนี้ค่ะเขาอร่อยมากแล้วก็ในลักษณะของข้าวเนี่ยจะเป็นแบบว่าเม็ดแบบเรียวๆยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีเหมือนน้ำพริก
มันยาวๆนะ นึกว่าเส้นหมี่
แล้วก็มีเหมือนน้ำพริกอะแบบให้ผสม ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ โรงแรมเราจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้พี่สะอาดเล่น ก็พอดีเมื่อกี้เจอเครื่องเก้าอี้นวดตัวนี้ค่ะนี่เห็นมันจะมีระบบเซ็นเซอร์นะเนี่ยพอนั่งลงไปปุ๊บไม่หยอดมันปุ๊บมันร้องเลยเดี๋ยวเครื่องมันเป็นยังไงช่วย อธิบายให้ฟังด้วยนะคะ
เหมือนอยู่ในแบบโรงงานนรกกัน โรงงานที่มันถลายไปเรื่อยแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาต้มยำทำแกง
ตอนนี้ <laughs> ดูดิไหลไปทีละหน่อยนะ นี่ขยับเอวขยับเอว นี่ถ้าให้เดือดดวงลงไปนอนก็จะแบบพุงกระเพื่อมแบบบุบบับบุบบับบุบบับเฮ้ยอย่าไปเก่งมันดิเอายัดเข้าไป
เก่งมันหยิบกู
เป็นไงบ้างรู้สึกผ่อนคลายไหม
เออก็ดีละ
<laughs> จบดีแล้วตอบเป็นภาษาอังกฤษ
Yeah, awesome. Very good. Like heaven, you know.
แล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
มันจะคือมันเคยร่วมกลมอะเข้าใจที่มันแบบ
10 บาท เออ
นวดหัวนวดคอแต่สั่นตูดเนี่ยไม่เข้าใจ ทำไมฟังก์ชันมันคืออะไรกระดีบขาเนี่ยกูไม่เข้าใจกูคนหนีอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงด้านในของเกนติ้งกันแล้วนะคะชั้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าเกมต่างๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตรงคาสิโนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ก็ตอนนี้นะครับเนื่องจากหมวยเล็กไปขึ้นอยู่กับของเดอะดวงนะครับผมเราก็เลยต้องมาเป็น คนบรรยายช่วงนี้แทน ตอนนี้เราอยู่ที่เกนติ้งไฮแลนด์ครับบรรยากาศรวมๆของเกนติ้งนี่นะครับก็แลดูราวกับว่าไม่ได้อยู่ในมาเลเซียเลย
อันนี้ดูหรูกว่า
ไม่เรือนั้นดูดีกว่า
<laughs> ไม่รู้
ถ้าเกิดให้พูดจนแม่งไปหมดนี่ก็คงจะหมดเทปพอดีครับเพราะมันไปช้ามาก นี้สะอาดนะครับ รู้สึกแบบว่า lost in translation ชายผู้นี้ค้นพบสัจธรรมในการ มาที่เกนติ้ง
ดูจาก reaction ของสะอาดแล้วดูบอกว่าสนุกมาก โคตรสนุกเลย
ยังคงอยู่ที่เกนติ้งไฮแลนด์นะคะ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่เรากำลังจะกลับออกไปเพื่อที่จะไปจัดเตรียมงานComic Fiesta นะคะ ที่เราจะไปโชว์ในงาน วันที่เรามาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ 26 นะคะ ซึ่งเมื่อวานเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ วันที่ 25 ก็บรรยากาศเนี่ยเขาก็จะ decorate แบบว่าเป็นคริสต์มาสที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ในต้นไม้ช่วงเนี้ยค่ะต้องจับงูอย่างอันนี้ถ้าเป็นงูใช่ไหมคะเขาบอกว่า ทั้งหมดตรงโซนเนี้ยเขาซ่อนสัตว์เอาไว้ทั้งหมด 88 ตัว เฉพาะยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นแล้วประมาณ2ตัว แชร์ประสบการณ์เข้าคาสิโนครั้งแรก ตอนที่แรกมารู้สึกแบบหยอดแม่ง10 ริงกิตก็แบบ เฮ้ย10 ริงกิตเองเหมือนแบบอารมณ์ตอนหยอดแม่งเหมือน10 บาทอะ แต่พอตอนเสียคือแบบ100แล้วอะ200แล้วอะ <laughs> ถ้าสมมติว่าหยุดเล่นก็จะได้ประมาณ100อะได้ประมาณ100 ริงกิตก็ประมาณ1,000 บาท ตอนนี้ทุกคนกำลังหน้าบึ้งตึงเพราะว่าไปเสียตังค์ให้ตู้สล็อตกันมา
ตัวตู้สล็อต
หยอดใหญ่เลย
เด็กๆจะทำนะครับจำใบหน้าพวกเราไว้ว่า เนี่ยแหละใบหน้าคนที่เล่นพนัน มันไม่มีความสุข
แม่งเหมือนข้าวเช้าที่แบบว่าหดหู่ที่สุดเท่าที่เคยกินมา
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารกลางวันของวันที่ 2 แล้วนะคะ ก็วันนี้จะเป็นบรรยากาศแบบร้านอาหารจีนค่ะ เมนูแรกไก่ต้มเหล้าจีน รสชาติก็จะออกหวานๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบว่ากลิ่นเหล้านิดหน่อย ก็หอมอร่อย อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นถั่ว อะไรสักอย่างนึงอะแต่จริงๆถ้าถั่วแขกมันต้องแบบมันต้องใหญ่กว่านี้หน่อย อันนี้ก็จะมีกระเจี๊ยบ มีถั่วพูนะคะ แล้วก็มีผัก มีถั่วเนี่ยแหละ ถั่วเหมือนถั่วฝักยาว ส่วนอันนี้ จะเป็นปลาหมึกผัดกับมีซอสด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง เป็นปลาอะไรไม่รู้
ส่วนที่ดีที่สุด
แต่ว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาประเภทเนี้ย ซึ่งน่าทานหน้าปลาน่าทานมากๆ เครื่องดื่มวันนี้ก็จะมีชา ซึ่งจะทานชาร้อนชาเย็นก็ได้เพราะว่าในกาเนี่ยเราจะเสิร์ฟชาแบบร้อนแบบร้อนมาก แล้วก็ให้น้ำแข็งมา น้ำเสาวรสบ้านเรา ที่พิเศษก็คือเขาจะใส่หนูเพิ่งเห็น เขาใส่เม็ดบ๊วยลงมาด้วย
ให้มันเข้มข้น
นี่ ให้มันเข้มข้นแล้วก็รสชาติมันจะไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดอ่ะก็แบบ
เราก็ใส่นี่ไข่กบ
กำลังสดชื่น
ใส่ไข่กบที่ลอยอยู่
ไม่ใช่ไข่กบไข่
นี่ครับมีเบียร์นี่ที่บ้านเราไม่มีด้วย
เออเบียร์บ้านเราไม่มีก็เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับมื้อนี้กันนะคะอร่อยอร่อยมาก็อย่าลืมมาทานเพราะว่าที่นี่จะแบบว่าจะเป็น
เบียร์บาวาเรีย กินแล้ว ไม่รู้จริงมาไม่ได้นะ
อารมณ์เหมือนแบบเออใช่เขาบอกว่าถ้าไม่รู้จริงอาหารอะไรนี้ไม่เจอเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่า
ใช่ร้านนี้ราคาไม่แพงด้วย
foreigner เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเขาจะพาไปทานข้างนอก
ซึ่งจะแพงกว่าแล้วก็สู้รสชาติสู้ไม่ได้
แล้วซึ่งก็แพงแล้วก็ไม่ได้อร่อย เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปทานมื้อนี้กันก่อนนะจ๊ะ
กินแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งาน Comic Fiesta นะคะ แล้วเราก็ทำการจัดบูธกันอย่างเมามัน มากๆบูธของเรานะคะอยู่ที่ A05 นะคะ ก็ในงานเนี่ยมีเป็นร้อยบูธเลย แล้วก็มีทั้งหมด 4 ฮอลล์เราอยู่ที่ฮอลล์ที่ 4 วันนี้เราก็ได้ทำการจัดบูธเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาโชว์กันว่าบูธที่เราสร้างสรรค์กันอย่างเต็ม steam เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาทานมื้อเย็นกันนะคะ หลังจากที่จัดบูธกันอย่างสนุกสนานนะมื้อนี้เนี่ยเรามาทานอาหาร recommend ของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือบักกุเต๋บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ดูเลยหน้าตาอย่างนี้ ก็จะมีหมูมีเครื่องใน หมูก็จะเป็นเหมือนหมูสามชั้นนะคะก็จะเสิร์ฟมากับเต้าหู้ อันนี้ก็จะเหมือนเต้าหู้พะโล้เหมือนกันนะคะ ให้น้ำซุปมาแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือเขาจะทานกับปาท่องโก๋ บางที่ก่อนหน้านี้เรา search รูปเนี่ยเขาจะแบบใส่ลงไปในชามเลยแต่ว่า อันเนี้ยเขาจะให้ mix เอาเอง แล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาของน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะมี 2 แบบนะคะมีอันนี้ ซึ่งรสชาติมันก็จะออกมานิดหน่อยเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีขิงใส่พริก แล้วก็อันเนี้ยจะเหมือนกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่บ้านเราอะซีอิ๊วดำอันนั้นผัดผักอันนั้นนะคะ เพิ่งเคยทานครั้งแรกเหมือนกันเป็นผัดผักกาดแก้วเค็มๆหน่อยๆ แล้วก็จะมีรสชาติแบบว่าหวานๆกรอบๆอยู่นะคะ ซึ่งปกติผักกาดแก้วกินเปล่าๆเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว แต่พอมาผัดอันนี้ สุดยอด เครื่องดื่มก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ยี่ห้อนี้ดังนะ F&N นะ
มีนี่ข้าวเบิร์กแบบ พิเศษ special
เออ ขอตัวไปทานมื้อนี้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน Comic Fiesta พรุ่งนี้ บ๊ายบาย ก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะทานกาแฟทานอาหารเช้ากันนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆ KL Center นะคะ ก็เขาบอกว่าเช้าขนาดนี้เนี่ยจะมีร้านเปิดประมาณแค่แบบประมาณ2ร้าน3ร้านเองนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเนี่ยยังไม่เปิดแน่นอน พี่เขาพามาทานในแก้วเนี้ยจะมีทั้งชาทั้งกาแฟเลย เขาจะเรียกว่าชำเมื่อกี้พี่ซันบอกว่าจะคล้ายๆโอวัลตินบ้านเราอะแต่หนูว่ามันก็จะแบบมีความเป็นชา มีความเป็นกาแฟผสมอยู่ รสชาติก็จะหวานแล้วก็กลมกล่อม แต่ว่าก็จะไม่ได้เข้มมากขนาดว่าแบบขมเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ ขนมปังข้างในเป็นอะไรดูได้ไหมขนมปังปิ้งนี่แหละ อันที่พี่ซันทานอยู่ จะเป็น เฮ้ย จริงเหรอ
เป็นผัดหมี่ครับให้เลือกเส้นได้ข้างหน้าคนจะคงเลือกได้หลายอย่างแหละแต่เราพูดไม่รู้เรื่องเขาเลยไม่ให้เลือก <laughs> ก็รสชาติคล้ายๆผัดไทยแต่เผ็ดแต่นี่มะนาวที่นี่เหมือนส้มเลยแต่นี่บีบไปแล้วนะตอนแรกจะมีสีเหมือนส้มๆอ่ะมันคือส้มเลยเหรอ อ๋อไม่รู้อ่ะบีบไปแล้ว
มื้อเย็นของเราเนี่ยจะบอกว่าเรามาทานอาหารจีนค่ะ ซึ่งพี่แทนเนี่ยเขาถามเราว่าเราแบบสามารถทานเผ็ดได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยสั่งเมนูนี้มาให้พริกเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันจะเผ็ดสักขนาดไหนวะเราคนไทยนะเว้ยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเนี่ยแบบตักแล้วก็ทานเลยดูแล้วเดี๋ยวมาวัดสีหน้าแต่ละคนว่าจะมีอาการกับจานเนี้ยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะคนแรก กลางด้วย
พริกไหมพริกพริก
เอามาให้หมดเลยมา
อีกด้วยเหรอ
แล้วก็ติดปากหรอก
โอเค one two three
ดูหน้าน้อง
ได้ ไม่เผ็ดมากเอามามึงลองดู
มีอะไรจะ
สั่งเสียไหม
สั่งนะไม่สั่งเสียสั่งน้ำ
ผมรักพ่อแม่และครอบครัว
ไม่น่าชิมไป
ผมรักพี่น้อง ผมรักเมืองไทยครับ
ร้อนนะร้อน
ไม่ได้เหรอ
You want water? No.
ไม่อยากจะร้อน
ไม่ยอมสั่งกันแรก หวานให้หมด
เหมือนเขาจะปวดท้อง
แหม พิสูจน์ให้ดู
ร้อนมากตอนกินเข้าไป
ไม่
โง่เฉย
เฉยๆ acting
อ๋อเมื่อกี้บอส acting
โอ้ยมันมีผมกวาดไปหลายเม็ดอยู่นะพี่แก Too hot. A little spicy.
ที่นั้นไม่กินเผ็ดใช่ ไหม
But my water.
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะ delay ครับผมก็คืนนี้เรามีเมนูพิเศษเนี่ยถือจนเมื่อยมือแล้วเนี่ย ซูมออกมาครับก็อันนี้จะเป็นโรตีทิชชู่ ครับผมเป็นโรตีที่ อลังการที่สุดในมาเล แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไงนะขอแบ่งกันกินคนเดียวไม่ไหวจริง
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับงาน Comic Fiesta นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงฉลองมื้อสุดท้ายของเรานะคะ ไปดูดีกว่าว่าพวกเราฉลองอะไรดูหน้าตาทุกคนแบบ alert แบบเบิกบานมากเป็นมื้อที่แบบว่าชอบใจที่สุดแล้วตั้งแต่มาทานนะคะ ไปดูกันเลย1 2 3อ๊บ
Is
อันนี้เป็นแบบว่าพี่เขารู้จักเชฟที่แบบว่าที่ดีที่สุดในมาเลเซียก็ว่าได้เป็นแชมป์อ่ะ
โอเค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 
ไว้สั่น
Yeah.
เป็นไง
It's like a volcano. Yeah. Burn in my house. Yeah. And the flavor go around. Yeah. ถ้าเกิดแปลภาษาไทยก็โคตรอร่อยเลย Have too many.
Sure.
Then you cannot finish.
โอเค
Must finish. No?
Challenge เป็น
Yeah. เป็นการท้าทายที่มีความสุขมาก ถ้าโยคีแบบว่าเห็นนี่ต้องตีแน่นอน
เออถ่ายไปให้พี่บ็อกกี้ดูพี่
โอ้เชฟป๊อกกี้ตายอ่ะถ้าเห็นอย่างเงี้ยแบบ ชอบมากเลยเชฟป๊อกกี้
แต่5 กิโลคือตัวของมัน
ไม่เนื้อที่เราสั่งมาเนี่ย
เกือบ6 โล
เกือบ
ตัวมันใหญ่นะตัวมันจริงอ่ะ
ยกดูดิโคตรหนักเลยนะนี่กินไปครึ่งนึงแล้วนะ
แน่น
นี่เรากินไปแบบเยอะแล้วอ่ะ
ก็ประมาณคนละกิโล
อะไรอ่ะ
เยอะ
คิดอย่างนั้นดิ
น้ำเปล่า
Water.
แกเล่นอะไรกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะ วายไม่เนียนเห็นแล้ว
Why? Why you shoot me?
Yes, that's right. Right now I have a few clients.
Must have two people only nice, right?
Yeah.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สตูดิโอมิรายีนะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอทำแอนิเมชันแบบ 3D นะคะแล้วก็เลยได้รับเกียรติมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ที่เห็นใส่แว่น 3D แบบนี้เนี่ยเพราะว่าในนี้เป็น 3D หมดเลยล้อเล่น แต่ว่าพิเศษสุดๆ ก็คือวันนี้นะคะเราได้มาเยี่ยมชมสตูดิโอแห่งนี้ แล้วก็เราได้มาชมว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาทำงานกันยังไงแบบใกล้ชิดสุดๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าในสตูดิโอแห่งนี้เนี่ยมีบรรยากาศยังไง หรือว่ามีการทำงานยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับทริปที่มาเลเซียนะคะ ก็สนุกมาก ๆ เลยอยากจะบอกว่าขอขอบคุณนะคะ งาน Comic Fiesta นะคะ ที่เชิญพวกเรานะคะ Let's Comic มา แล้วก็ขอบคุณคุณแทนนะคะ ที่พาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปสำรวจรอบๆมาเลเซียนะคะทำให้เราเนี่ยรู้จักประเทศมาเลเซียมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่สนับสนุนผลงานของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนไทยมาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็ไปเจอกันที่เมืองไทยได้นะคะ ในงานเร็วๆนี้อ่ะอย่าลืมติดตามผลงานกัน หรือว่าติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทาง Facebook นะคะ ยังไงก็ไปเจอกันที่เมืองไทยเนอะบ๊ายบาย
I plan to do it for you too, but yesterday I very drunk, so I can't do it. <laughs> So I when I go to Thailand, I will draw in computer and send to you.
<laughs> Thank you. Thank you. This is so nice. Like price.
Oh, you have to say something.
I'll say something. Okay. This is the first time got Thai family come to my house, actually my office. So I feel so happy and Thai people very good. So, but this family good enough. So you guys come here anytime. I'm welcome, and thank you so much. I don't know. I have a cheeky smile.
He draw everyone cheeky smile.
<laughs> Actually, look so cute. I am thinking maybe I have bigger tummy. <laughs> Okay, thank you. Thank you. Welcome Malaysia again.
Okay.